วิบากรรมและวิธีการแก้กรรมของคนเกิดวันอังคารคนที่เกิดวันอังคารนั้นกรรมที่ติดตัวมาคือมักถือคนอื่นออกเปรียบพอเป็นคนสบายๆแนวได้ก็ได้ส่วนใหญ่มักจะเห็ดดีกับคนบวกขึ้นถือใส่หายแบบบตรงทามพอคนเห็นการแสดงออกในเรื่องวาจาและอลารมณ์พรก็จะออกมาตัดสินทางๆที่คนวันอังคารนั้นเป็นคนตรงๆและจริงใจแต่ท้าบ่พอใจหรือนนอยใจก็จะเสยๆเวียกที่เหตุมักจะหลาวอ,อกกระถันหัน คนที่เกิดวันอังคารน,นั้นเวลาจะเหตุสิ่งใดคนส่วนใหญ่มักจะนึกถึงในอันดับล่างๆและมักจะบุคอยให้การสนับสนุนเท่าที่ควรหรือวิบากกรมที่เกิดขึ้นนั้นนอกจากจะทึกจองและการทึกเอาเปรียบมักจะควบคุมอารมณ์ตัวเองบได้และมักจะเกิดการโทรเทเบื่อง่ายเงินทองมักจะพานมือให้คนยืมเงินแล้วมักจะบุคอยไดคืนกรรมส่งผลให้มีคดีความ จะอยู่บทิดทีต้องเมื่อยและดินหล่นเสมอมีความหักมักจะต้องเป็นทุกข์หรือจะต้องเป็นผู้นําเสมอหรือจะเอินได้ว่าคนที่เกิดวันดังคันนั้นต้องแบกภาระที่ใหญ่เกินตัวและวิธีการแก้กรรมของคนที่เกิดวันดังคันนั้น 1. ให้มันเฮ็ดบุญโดยให้ทานกับบุคคลที่ใกล้ตัวและมันสักส่วนให้บุคคลอื่นเฮ็ดบุญห่วมกันเมื่อเกิดศาสนานั้นจะได้มีบริวารมากมาย 2. ให้วมทําบุญในงานบวชเจดให้้นทุกและมีบริวารที่ดีอยู่ในสิ้นกินในธรรม 3. ให้มันกระตันอยู่กัะตาเวทีต่อผู้มีประคุณและนั้นก็คือวิบากกรรมและวิธีการแก,ก่กรรมงคนเกิดวังังคารขอบใจที่ฟังคลิปของพ่อจนจบอย่าลืมกด subscribe และกระลิงเพื่อที่จะเป็นกำลังใจและจะบริภาษคลิปต่อไปของพวกเขา